ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ เนี่ยวันนี้ผมก็จะมา รีวิวไอ้ขนมเจ้าขนมนี่นะฮะเพราะว่า ผมเข้าไปเซเว่นผมก็เพิ่งเดินไปเจอไอ้นี่โดยบังเอิญผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ผมเดาได้ว่ามันน่าจะเป็น พวกเดียวกันกับมาม่าเผ็ดเกาหลีนะดูจาก ไอ้ไก่เนี่ย เผ็ดคูณ2 spicy นะฮะ extreme Buldak อะไรเนี่ย อ่านไม่ได้เลยอะไรไม่รู้ มันก็แปลกๆนะไม่เคยเห็นเลยเพราะว่า ของใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกินไอ้นี่ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวผมต้องไปเอาจานมาแล้วก็เทใส่จานนะครับโอเคครับเพราะฉะนั้นก็ตัดคลิปครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ เอาใส่ จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะมาลองผมจะลองกินรสผมจะลองชิมรสชาติมันนะฮะ นี่ผมยังเทไม่หมดนะเทมาเท่านี้เฉยผมว่าผมอาจจะกินไม่ไหวเพราะมันเผ็ด ดูจากหน้าซองมันแล้ว คูณ2 สไปซี่ เผ็ดคูณ2ไอ้บ้าซื้อมาทำไมไม่เป็นไรฮะ ผมก็อยากลองนะเพราะว่าผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยกินมาก่อนนะฮะเดี๋ยวลองกินสักชิ้นนะฮะ เข้าไปแบบ โอ้โหเผ็ดมากครับคุณผู้ชม เผ็ดเลย ความเผ็ดจะเริ่มมาเรื่อยนะ แต่ว่า ตัวเนี้ยมันอร่อยอยู่ฮะอร่อย รสชาติมันเค็มมากมันเผ็ด แสบลิ้นเลยครับคุณผู้ชม แสบลิ้น แนะนำนะครับคุณผู้ชม อย่ากินคู่กับน้ำอัดลมเพราะว่าไอ้ตอนเนี้ย คู่น้ำบวกกับน้ำอัดลมปุ๊บพวกเป๊ปซี่พวกโค้กแบบนี้เรียบร้อยเลย เผ็ด ความเผ็ดจะเพิ่มขึ้นเป็นมหาศาลนะฮะอัลตร้าเลย เผ็ดมากแต่ก็อร่อยครับ เพิ่งเคยลองแล้วเนี่ย โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับผม